สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเรือไม่ได้ไร้แชมป์เราได้ Community Shield มาแล้ว เป๊ป กัวเดียล่านะครับมองในแง่ดีนะครับถึงซีซั่นนี้แม้จะไม่ได้ถ้วยใดๆก็ตามในลีกนะครับเพราะว่ายังมีแชมป์แรกนะครับก็คือแชมป์ Community Shield นะครับที่ชนะจุดโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับพร้อมแสดงความมั่นใจว่าจะคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับเขาได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่าแน่นอนการได้เล่นแชมเปี้ยนลีกคือเรื่องสำคัญแต่ว่านอกจากนิวคาสเซิลที่คว้าคาราบาวครับลิเวอร์พูลที่ได้แชมเปี้ยนลีกและแมนซิตี้ที่ได้ Community Shield ทีมอื่นต่างไม่มีแชมป์เชลซีได้หนึ่งแชมป์ก็คือคอนเฟอเรนซ์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็จะคว้ายูโรปาลีกดังนั้นแน่นอนว่าทีมอื่นที่เหลือคาดหวังว่าจะได้เข้าร่วมแชมเปี้ยนลีกมันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกสโมสรที่จะเล่นในรายการนี้เรามีนัดชิงที่ดีมากแต่ไม่พอสำหรับการคว้าแชมป์ตอนนี้เราเหลืออีกสองเกมเพื่อไปแชมเปี้ยนลีกเพราะเราต้องการอีกสี่แต้มนั่นคือเป้าหมายหลักแน่นอนผมคิดว่าเราจะทำได้สำเร็จหากทำไม่สำเร็จนั่นหมายความว่าเราไม่สมควรได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเราจะเข้าร่วมยูโรปาลีกเรื่องมันก็เท่านี้เป๊ปกัวเดียล่านี่นะครับเป็นคำกล่าวของเป๊ปกัวเดียล่านะครับมองในแง่ดีนะครับถึงในซีซั่นนี้นะครับแมนซิตี้จะไม่ได้แชมป์ใดๆก็ตามนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆนะครับก็ได้ Community Shield นะครับ Community Shield นะครับถือว่าเป็นแชมป์อาถรรพ์นะครับแชมป์อาถรรพ์เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าในปีนั้นๆนะครับไปคว้า Community Shield ได้นะครับปีนั้นๆนะครับ ก็อาจจะไร้แชมป์ไร้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับนี่นะครับก็ มันเป็นอาถรรพ์จริงๆนะครับสังเกตดูนะฮะมาดูข่าวต่อมาโรดี้มีลุ้นถูกส่งเคาะสนิมในเกมดวลมอสแมนซิตี้มีแนวโน้มว่าจะใส่ชื่อทางด้านโรดี้มิดฟิลด์ตัวหลักวัย ยี่สิบแปด ปีที่ลุ้นความฟิตหลังจากหายการบาดเจ็บมาตักระยะกลับเข้าสู่ทีมอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเจอกับบอร์นมัธนะครับตามรายงานนะครับสื่อดังแดงกระทิงนะครับระบุว่าแม้โรดี้อาจจะยังไม่พร้อมสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่ว่าก็มีโอกาสสูงที่จะถูกส่งลงสนามในช่วงใดช่วงหนึ่งของเกมเพื่อเรียกจังหวะการเล่นหลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บกัวเดียล่าเองก็ยังไม่ได้ยืนยันเรื่องนี้อย่างเป็นทางการแต่ว่าได้ออกมาให้ลุ้นในช่วงแถลงก่อนเกมว่าโรดี้ตอนนี้เขาดีขึ้นในทุกๆวันก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแมนซิตี้นะครับที่จะได้เห็นโรดี้ลงมาบัญชาการแดนกลางนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับมาดูข่าวต่อมาเป๊ปรับหาคนแทน KDB แสนยากแต่ย้ำความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมเป๊ปกัวเดียล่าได้ออกมาเปิดใจหลังถูกถามถึงความยากในการหาตัวแทนของเควินเดอบรอยน์มิดฟิลด์ระดับตำนานของทีมโดยยอมรับตรงไปตรงมาว่าเป็นเรื่องที่ยากมากด้วยหลายเหตุผลแต่ยืนยันว่าทีมต้องเดินหน้าต่อไปเขาได้กล่าวว่ามีนักเตะบางคนที่แทนที่ได้ยากจริงๆด้วยหลายเหตุผลอย่างเช่นเควินแต่ฤดูกาลที่เราทำได้ก็คือสิ่งที่เราทำได้แต่เราปฏิเสธสิ่งนั้นไม่ได้แต่ว่าตอนนี้มันผ่านไปแล้วเราจำเป็นต้องเดินหน้ากันต่อไปในขณะเดียวกันเป๊ปก็ยังพูดถึงฟอร์มการเล่นของเควินเดอบรอยน์ในช่วงหลังนะครับพร้อมยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนักเตะยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนี่ก็เป็นการยืนยันนะครับของทางด้านเป๊ปกัวเดียล่านะครับที่ ได้ออกมาพูดถึงนะครับในกรณีของเควินเดอบรอยน์นะครับมาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันเลยนะครับเป๊ปยังเชื่อมั่นโฟเดนหวังกลับมาท็อปฟอร์มอีกครั้งในซีซั่นหน้าฟิลโฟเดนนะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีเข้าไปแล้วนะครับซึ่งเป็นลูกหม้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับท็อปฟอร์มมากๆโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับแต่ว่าในฤดูกาลนี้นะครับฟอร์มนั้น drop ลงไปอย่างน่าใจหายนะครับแต่ยังคงเป็นที่คาดหวังของเป๊ป กัวเดียล่าว่าจะกลับมาโชว์ฟอร์มระดับท็อปได้อีกครั้งในฤดูกาลหน้าหลังจบซีซั่นนี้นะครับจากรายงานของ The Times นะครับเปิดเผยว่าเป๊ป กัวเดียล่านะครับยังคงเป็นแฟนตัวยงและชื่นชมพรสวรรค์ของโฟเดนอย่างต่อเนื่องพร้อมเชื่อมั่นว่าลูกทีมรายนี้จะกลับมาสู่เส้นทางที่ตัวเองเคยเป็นได้ในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนนี่นะครับก็เป็นการกล่าวของเป๊ป กัวเดียล่านะครับที่ได้พูดถึงฟิลโฟเดนเอาละครับสำหรับข่าวใน อี พี นี้แอดมินได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ